ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในวันนี้นะฮะทางพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยหลังจากที่ประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีดิไอคอนกรุ๊ปนะครับท่านก็บอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความผู้เสียหายไปแล้วกว่า 6,000 รายนะครับ รวมทั้งพยานหลักฐานเอกสารพยานวัตถุ โดยหากผลการสืบสวนสอบสวนไปถึงบุคคลใดเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดนะครับยืนยันว่าคดีนี้ตำรวจทำงานหนักนะฮะแต่ว่าการทำคดีต้องรอบคอบและรัดกุมอีกทั้งความผิดแต่ละประเภทต้องมีองค์ประกอบชัดเจนซึ่งทุกอย่างจะอยู่ในกระบวนการสอบสวนครับ ส่วนตอนนี้พูดถึงกันเยอะเลยนะฮะคลิปเสียงลับเรื่องนี้ทางผบ.ตร.ท่านบอกว่าตำรวจปปป.เนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่าเสียงในคลิปเนี่ยเป็นเสียงบอสพอลส่วนตัวละครคนอื่นๆท่านบอกยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับขณะที่การตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ยก็คืบหน้าไปมากแต่ท่านก็บอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ครับยืนยันว่าข้อเท็จจริงจะปรากฏในเร็วๆนี้ขอเวลาให้ตำรวจทำงานก่อนเพื่อให้ได้หลักฐานที่ชัดเจนซึ่งวันนี้ครับตำรวจได้เข้าตรวจค้นการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีก 11 จุดก็จะเป็นสถานที่ของบุคคลใกล้ชิดของ 18 บอสที่ถูกคุมขังอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีพนักงานของ The Icon Group ด้วย ข้อมูลจากทางตำรวจนะครับ 10-22 ตุลาคมมีผู้เสียหายที่ตำรวจนั้นสอบปากคำเสร็จแล้วเนี่ย 3,078 ราย รวมมูลค่าความเสียหายเฉพาะที่สอบปากคำแล้วนะครับ 1,033 ล้านบาทก็เท่ากับว่ามีคนมาแจ้งความตอนนี้ตัวเลข 6,000 กว่ารายนะฮะแต่ว่าสอบปากคำไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ และก่อนหน้านี้ครับท่านผู้ชมฮะ ทางกองปราบนี่ Lamborghini สีเขียวมาแล้วครับท่านผู้ชมฮะคันนี้เป็นรถของบอสพอลนะครับก็ได้รับการประสานมาจากทนายความบอสพอลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ว่าได้รับแจ้งจากญาติของบอสพอลมาอีกทีว่าจะนำรถคันนี้นะครับ มาส่งมอบให้กับตำรวจที่สอบสวนกลางเจ้าหน้าที่รับเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วยึดอายัดไว้ก่อนนะครับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านบอกว่ากรณีการตรวจสอบเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนของบอสพอลด้วยนะฮะก็ยืนยันว่าเป็นคนไทยส่วนที่ลงท้ายด้วยเลข5เนี่ยเป็นเพราะว่าการสำรวจตกหล่นก็เลยไปแจ้งภายหลังอันนี้ก็เป็นประเด็นในช่วงหลายวันที่ผ่านมาว่าเอ๊ะทำไมเลขประจำตัวประชาชนบอสพอลมีเลข5นะฮะก็เลยเอ๊ะเป็นคนต่างด้าวหรือเปล่าอะไรยังไงหรือว่า
ค่ะ ตกหล่น
สรุปตกหล่นนะครับ